อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิวะฮดะอัสศอลาตุวัสสลามุอะลามันลานบียะบะดะอัมมาบะดยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการของเราเจอกับ Meem อิสลามสำหรับเยาวชนในวันนี้ในซีรีส์100คำถามมรดกอันล้ำค่าแห่งอันอิสลามซึ่งแน่นอนครับว่าเราอยู่ในช่วงท้ายของซีรีส์แล้วซึ่งจะจบเล่มแล้วเราจบไปหลายเล่มแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำถามที่จะถูกถามในหลุมฝังศพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซีรีส์บาปใหญ่และก็อื่นๆพี่น้องครับวันนี้ เราเองยังอยู่ในหมวดของการดูอา การดูอา พี่น้อง ทุกคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยการขอดุอาถือเป็นมารยาทที่ยิ่งใหญ่ที่เป็นการบ่งบอกว่าเรายอมจำนนกับพระผู้เป็นเจ้า เราขอต่อใครเราขอดุอาแม้กระทั่งเข้าบ้านก็มีดุอาออกจากบ้านก็มีดุอากินข้าวก็มีดุอาก่อนนอนก็มีดุอาแม้กระทั่งแต่งงานก็มีดุอาจนกระทั่งตาย เวลาคนตายเราได้ยินก็กล่าวอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนดังนั้นจึงมีรายงานหะดีษจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า อัดดุอาฮุวะอิบาดะห์ การขอดุอาคืออิบาดะห์คือการแสดงพิธีกรรมเคารพภักดีต่อพระผู้เป็นเจ้า พี่น้องครับ ในวันนี้คำถามที่เรากำลังจะถามในวันนี้นะครับ คำถามว่า มาซาตะกูลุอิซารออัยตะมายุอญิบุกะ ท่านจะกล่าวอะไรเมื่อมีคนหนึ่งมาทำให้ท่านประหลาดใจประทับใจ ท่านรู้สึกชอบใจ หรือบางทีอาจจะทำให้เกิด การอิจฉาก็ได้ทั้งหมดเนี้ยท่านจะกล่าวว่าอย่างไร คำตอบครับอากูลบารอกัลลอฮุฟีฮิ บารอกัลลอฮุฟีฮิ หรืออัลลอฮุมมะบาริกฟีฮิ ได้สองอย่างนะครับอัลลอฮุมมะบาริกฟีฮิหรือบารอกัลลอฮุฟีฮิ สองอย่างนี้ มีหลักฐานไหม ที่ให้กล่าวเนี่ยหลักฐานมาจากคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้กล่าวไว้ว่า อิซารออาอะฮะดุกุมมินอะคีฮิเอามินนัฟซิฮิเอามินมาลิฮิมายุอญิบุฮูฟันยะดะ อูละฮูขออภัยฟันยะดะอูละฮูบินบารอกะติฟะอินนัลไอนะฮักกุน ซอฮะฮุอันบานี มีคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้กล่าวไว้นะครับพี่น้องว่าเมื่อคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านไปเห็น จากพี่น้องของเขาหรือจากตัวของเขาเองหรือจากตัวพี่น้องของเขาเองหรือจากทรัพย์สินของเขาและเขารู้สึกว่าประทับใจชอบใจ ให้ขอดุอาว่าไงให้ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ให้อัลเลาะห์ทรงเพิ่มความบารอกะห์ในสิ่งนั้นเพราะอะไรครับฟาอินนันไอนะฮักกุนแท้จริงดวงตาอิจฉาริษยานั้นมีจริง เมื่อเราจะรู้สึกว่าเราจะอิจฉาริษยาคนอื่น มีซุนนะห์คือให้กล่าวบารอกัลลอฮุฟีกะบารอกัลลอฮุฟีฮิขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์เพิ่มบารอกะห์ให้กับเขา เมื่อเราขอให้กับคนอื่นอินชาอัลลอฮ์ครับมันย้อนกลับมาหาเราด้วย นะครับ อันนี้นะพี่น้องดุอาว่าไงนะบารอกัลลอฮุฟีฮิ แปลว่าขออัลลอฮ์ทรงประทานความสิริมงคลบารอกะห์ความจำเริญให้กับในตัวของเขาหรือถ้าใช้กับตัวของท่านผู้พูดก็เป็นบารอกัลลอฮุฟีกะ นะครับ ถ้าเป็นหลายๆคนก็เป็นบารอกัลลอฮุฟีกุมนั่นเองอันนี้เป็นสำนวนการขอดุอาทุกการกระทำมีการดุอานั่นเองหะดีษนี้หะดีษซอฮีฮ์ ต่อมาครับ เมื่อท่านจะใส่เสื้อมาซาตะกูลุอิซาลาบิสตะซาบันจดีดัน ท่านจะกล่าวอะไรเมื่อท่านกำลังจะใส่เสื้อผ้าใหม่ๆจะใส่โต๊ะตัวใหม่จะใส่เสื้อตัวใหม่จะใส่อะไรใหม่ๆที่เข้ามาในร่างกายของท่าน คำตอบครับ มีรายงาน อันอบีซะอีดินคุดรี มีรายงานจากท่านอบีซะอีดอันคุดรีกอละกานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิซาอิสตะจัดดะซาบัน เมื่อท่านนบีจะได้เสื้อโต๊บตัวใหม่หรือเสื้อยาวนะครับเซาบันก็คือเสื้อโต๊บที่เราเรียกกัน เสื้อยาวนะครับ ซัมมาฮูบิบิสมิฮิท่านนบีก็จะตั้งชื่อเรียกให้กับมันและก็เรียกมัน อิมมากอมีซอนหากว่ามันเป็นเสื้อ เอาอิมามะตันหรือเป็นซาลาบัน นะครับเป็นผ้าโพกหัวดังกล่าวเนี้ยซุมมายะกูล หลังจากนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอันนี้เป็นดุอาอัลลอฮุมมะละกันฮัมดุ อันตะกะซาตะนีฮิ อัสอะลุกะมินค็อยริฮิวะค็อยริมาซุนิอะละฮูวะอะอูซุบิกะมินชัรริฮิวะชัรริมาซุนิอะละฮู ซอฮะฮุอันบานีนบีบอกว่าไงครับอัลลอฮุมมะละกันฮัมดุโอ้อัลลอฮ์มวลการสรรเสริญทั้งสิ้นเป็นของพระองค์ อันตะกะซาตะนีฮิพระองค์เป็นผู้ทรง ใส่เสื้อผ้าดังกล่าวนี้มันให้กับฉัน อัสอะลูกะมินคอยริฮิฉันขอต่อพระองค์ให้ได้รับความดีจากความดีของมัน วะคอยริมาซุนิอะละฮูและความดีที่พระองค์นั้นทรงได้ทำให้มันได้ถูกกำเนิดผลิตขึ้นมาให้กับข้า <coughs> ที่ได้อยู่ในตัวเนี้ย วาอูซุบิกะมินชัรริฮิวะชัรริมาซุนิอะละหูและ ฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ท่านให้พ้นจากความชั่วร้ายของสิ่งที่ใส่นี้และสิ่งที่จะถูกทำให้เกิดขึ้นแก่มันนะครับซอฮาฮูอันบานีหะดีษนี้ตรวจสอบสายรายงานสถานะซอฮีฮ์อนุญาตให้ใช้เป็นหลักฐานได้ หะดีษเนี่ยมีทั้งสิ้น3สถานะใหญ่ๆ 1. หะดีษซอฮีฮ์ ถูกต้องแข็งแรงใช้เป็นหลักฐานได้ 2. ฮะซัน แปลว่าระดับดีแต่ยังไม่ถึงขั้นซอฮีฮ์ ก็ถือว่าเป็นหลักฐานได้ไหมถือว่าเป็นหลักฐานได้ 3. ดออีฟ หะดีษอ่อนหะดีษอ่อนดังกล่าวนี้ไม่อนุญาตให้ใช้เป็นหลักฐานในการประกอบอิบาดะห์หรือทำพิธีกรรมศาสนาเป็นอันขาดหรือใช้มาในเรื่องการ เชื่อการศรัทธานะครับ ต่อมาครับพี่น้องครับดูอาต่อมา มาซาตะกูลุอิซาอัซอบะกะ อวิชตัดดะอะลัยกะอัมรุน ท่านจะกล่าวว่าอะไรเมื่อมีอุบัติเหตุมาประสบกับท่านหรือมันมีเรื่องอะไรไม่ดีมันหนักๆมาประสบกับท่านเนี่ยท่านจะกล่าวดูอาว่าอย่างไร ท่านจะเห็นว่า ทุกการกระทำมีการขอดูอา เข้าห้องน้ำออกห้องน้ำเข้ากูโบเข้ามัสยิด แม้กระทั่งคนตาย <coughs> เมื่อมีท่านประสบอุบัติเหตุ หรือสิ่งไม่ดีมาประสบกับท่านและท่านรู้สึกไม่สบายใจให้ท่านกล่าวว่าไงครับดูอาท่อนนี้ครับไม่ยาก ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อันอาซีมุนฮะลีมลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ร็อบบุนอัรชินกะรีมลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ร็อบบุสสมาวาติวัลอัรฎิวะร็อบบุนอัรชินอาซีมอีกครั้งนะครับ กล่าวว่าไงครับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อันอาซีมุนฮะลีมลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ร็อบบุนอัรชินกะรีมลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ร็อบบุสสมาวาติวัลอัรฎวะร็อบบุนอัรชินอาซีมแปลว่า ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกเคารพสักการะอิบาดะห์โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์องค์เดียวเท่านั้นพระองค์เป็นผู้ทรงยิ่งใหญ่เป็นผู้ทรงสุขุม ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกเคารพสักการะนอกจากพระองค์อัลลอฮ์เพียงผู้เดียวเท่านั้นผู้ซึ่งเป็นพระผู้อภิบาลแห่งอารัชอันยิ่งใหญ่อันมีเกียรติ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกเคารพสักการะอิบาดะห์โดยมีสิทธิ์อย่างเที่ยงแท้นอกจากพระองค์อัลลอฮ์องค์เดียวเท่านั้นพระองค์เป็นผู้ทรง ผู้อภิบาลแห่งชั้นฟ้าทั้งหลายและพื้นพิภพและเป็นผู้อภิบาลแห่งอารัชอันยิ่งใหญ่ ดังกล่าวนี้มีหลักฐานมาจากไหนครับมีหลักฐานอันอิบนีอับบาซินมีรายงานจากท่านอิบนีอับบาสว่าท่านนบีอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านจริงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกานะอิซาฮะซะบะฮูอัมรุนเมื่อมันมีเหตุอะไรก็ตามที่มันทำให้ท่านนบีหนักอกหนักใจท่านนบีจะกล่าวยะกูลลา อิลาฮะอิลลัลลอฮ์อันอาซีมุนฮะลีมลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ร็อบบุนอัรชินอาซีมลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ร็อบบุสสมาวาติวะร็อบบุนอัรฎิวะร็อบบุนอัรชินกะรีมรอวาฮุนบุคอรียุวะมุสลิมวะลัฟซุลิมุสลิม บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิมแต่สำนวนที่ใช้คือสำนวนของอิหม่ามมุสลิมนั่นเอง ทีนี้ครับดูอาต่อมาครับพี่น้องเป็นดูอาที่หลายๆท่านอาจจะไม่ค่อยได้อ่านกัน แต่แน่นอนมันคือดูอาทุกการกระทำของเราเกี่ยวข้องกับการขอต่อพระผู้เป็นเจ้า ท่านจะกล่าวอะไรมาซาตะกูลุอินดะรุยะตินฮิลาลิอาวะลชะฮริ ท่านจะกล่าวอะไรขณะที่ท่านเห็นจันเสี้ยว ท่านจะกล่าวอะไรขณะที่ท่านเห็นจันเสี้ยวเมื่อเข้าเดือนใหม่ มีดุอาด้วยนะคำตอบครับอากูลูฉันจะกล่าวว่า อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุมมะอะฮิลละฮูอะลัยนาบินอัมนิวัลอีมานิวัสสลามะติวัลอิสลามิวัตเตาฟีกิลิมาตุฮิบบุวะตัรฎอร็อบบุนาวะร็อบบุกันลอฮ์ อีกครั้งอัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุมมะอะฮิลละฮูอะลัยนาบินอัมนิวัลอีมานิวัสสลามะติวัลอิสลามิวัตเตาฟีกิลิมาตุฮิบบุวะตัรฎอร็อบบุนาวะร็อบบุกัลลอฮ์ แปลว่าอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ ขอพระองค์ทรงทำให้ฮิลาลเนี่ยปรากฏชัดแก่เราเนี่ย ด้วยกับความปลอดภัยและมีอีหม่าน และขอให้เรานั้นปลอดภัย และได้รับอันอยู่ในอันอิสลามอยู่บนความสันติได้รับความสำเร็จตามที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงรักและทรงพอพระทัยพระเจ้าของเราและพระเจ้าของเจ้าเจ้าฮิลาลเนี่ยหมายถึงพูดกับฮิลาลเนี่ยก็คือพระองค์อัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าเดียวกัน มีรายงานจากท่านอันอับดิลลาห์ฮิบนี อุมัร มีรายงานจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนีอุมัร กานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิซารออาอันฮิลาละ กอละ ถ้ารอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อท่านเห็นฮิลาลเข้าเดือน ใหม่ ท่านจะกล่าวว่าอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุมมะอะฮิลละฮูอะลัยนาบินอัมนิวัลอีมานิวัสสลามะติวัลอิสลามิวัตเตาฟีกิลิมาตุฮิบบุวะตัรฎอร็อบบุนาวะร็อบบุกัลลอฮ์ หะดีษนี้ซอฮาฮุอันบานี สถานะได้รับ ตรวจแล้วว่าซอฮีฮ์โดยเชคมุฮัมมัดนะซีรุดดีนอันบานี ต่อมาครับ คำถามต่อมาเอาละ มาฮิยะซูเราะตุอัลลตียุซันนุกิรออะตุฮาเยามัลจุมุอะติวะฮัลละฮาวะกตุนมุฮัดดะดุน อะไรคือซูเราะห์ในอัลกุรอานที่มีซุนนะห์ให้อ่าน ในวันศุกร์ อะไรคือซูเราะห์ในอัลกุรอานที่มีซุนนะห์ให้อ่านในวันศุกร์และมันมีเวลาจำกัดหรือไม่ในการอ่านเอาละ คำตอบครับ ซูเราะห์อะไร ซูเราะตุลกะฮฟี มีซุนนะห์ให้อ่านในวันศุกร์จะคืนวันศุกร์หรือเช้าวันศุกร์ตอนใดตอนไหนก็ได้ นะครับซูเราะตุลกะฮฟีวะลัยซะละฮาวักตุนมุอัยยันอ่านตอนไหนก็ได้ไม่มีเวลาเจาะจงนั่นเอง นะครับ อันนี้เป็นซุนนะห์ คำถามต่อมาครับพี่น้อง มาซาตะกูลุอินดัดดุคูลิลิสซูกิ ท่านจะกล่าวอะไรขณะที่เข้าสู่ตลาด ท่านเข้าซุกซุกแปลว่าตลาดที่คนไปค้าขายกันท่านจะกล่าวอะไรก็ต่อเมื่อที่ท่านเข้าสู่ตลาด ดูอาเข้าตลาดพี่น้อง อากูลุ ฉันจะกล่าวว่าลา อิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะลาชะรีกะละละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุยุฮยีวะยุมีตวะฮุวะฮัยยุนลายะมูตบิยะดิฮิลค็อยรวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีรอีกครั้งนะครับดุอาเข้าตลาด ลา อิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะลาชะรีกะละละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุยุฮยีวะยุมีตวะฮุวะฮัยยุนลายะมูตบิยะดิฮิลค็อยรวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีรแปลว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกเคารพสักการะอิบาดะห์โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์องค์เดียวเท่านั้นและไม่มีผู้ใดเป็นภาคีเทียบเคียงกับพระองค์และพระองค์เป็นผู้มีอำนาจมีกรรมสิทธิ์และสำหรับพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ได้รับการสรรเสริญเป็นผู้ที่ให้เรามีชีวิตและเป็นผู้ที่ทำให้ผู้อื่นสามารถที่จะตายได้และพระองค์เป็นผู้ทรงมีชีวิตนิรันดรไม่มีวันตายด้วยกับพระหัตถ์ของพระองค์นั้นมีซึ่งคุณงามความดีและพระองค์นั้นทรงอยู่เหนือทุกสรรพสิ่งในเรื่องความสามารถปรีชาญาณนั่นเอง จากดังกล่าวนี้นะครับ มันดะคอละซูกอฟะกอละฮาซะซิก ใครก็ตามที่เข้าตลาดและก็กล่าว ซิกเกตเนี้ยหรือดุอาท่อนเนี้ยนะครับ ถ้อยคำรำลึกนี้กะตะบัลลอฮุละฮูอันฟะอันฟีฮัสนะ อัลลอฮ์จะทรงบันทึกให้กับเขาพันต่อพันตรงนี้หมายถึง1 ล้าน1 ล้านความดี วะมาฮาอันฮุอันฟะอันฟีซัยยิอะห์และอัลลอฮ์ทรง จะลบล้างความชั่วอีก 1,000 1,000 ตรงนี้หมายถึง1 ล้าน ความชั่ววะรอฟะอะละฮูอันฟะอันฟีดารอญะห์และเราจะทรงยกระดับเขาให้ขึ้นอีก1 ล้าน ระดับวะบานาละฮูบัยตันฟินญันนะห์และอัลลอฮ์จะทรงสร้างบ้านให้กับเขาในสวนสวรรค์หะดีษนี้นะครับซอฮาฮูอันบานีสถานะหะดีษซอฮีฮ์ นำไปใช้ได้นั่นเอง ต่อมาครับ มาซาตะกูลุลิอะฮลีอิซาอารัตตะอันตุซาฟิรท่านจะกล่าวอย่างอะไรนะครับท่านจะกล่าวอะไรตอนที่ท่าน จะกล่าวอะไรกับครอบครัว ท่านจะกล่าวอะไรกับคนในครอบครัวเมื่อท่านจะเดินทาง มีดุอาด้วยนะครับที่ท่านจะดุอาให้กับคนในครอบครัวและคนในครอบครัวก็จะดุอาให้กับท่าน อากูลูละฮุมฉันจะกล่าวให้กับคนในครอบครัวว่า อัสตาดิอุกุม อัสตาดิอุกุมุลลอฮุอัลลซีลาตุดีอุวะดาอิอุฮุ นะครับฉันขอนะครับต่ออัลลอฮ์ นะฝากพวกท่านให้กับพระองค์อัลลอฮ์เนี่ยผู้ซึ่งไม่ทรงทำให้หายไปไหน หลักฐานมีรายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละวัดดะอานีอัลลอฮ์วัดดะอานีรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะกอนว่าท่านนบีได้อำลาฉัน ได้ทรงอำลาฉันท่านรอซูลเนี่ยได้ทรงอำลาฉันโดยกล่าวว่าอัสตาดิอุกัลลอฮะอัลลซีลาตุดีอุวะดาอิอุฮุ ฉันขอ อำลาท่านฝากท่านต่อพระองค์ซึ่ง จะไม่หายไปไหน ซอฮาฮุอันบานี ตรวจสอบสถานะซอฮีฮ์โดยเชคมุฮัมมัดนาซีรุดดีนอันบานี ต่อมาครับ ดูอาต่อมาแล้วคนในครอบครัวจะกล่าวว่าอะไร คนในครอบครัวก็กล่าวว่าอัสตาดิอุลลอฮะดีนะกะวะอามานะตะกะวะคอวาติมะอามาลิก ฉันขอต่ออัลลอฮ์ ให้ทรงรักษาในเรื่องศาสนาของท่านเรื่องอามานะห์ของท่านความซื่อสัตย์ของท่าน และก็การงานครั้งสุดท้าย จบด้วยการงานที่ดีของท่านเนี่ยอัลลอฮ์จะรับฝากให้ ดูแลให้ นะครับ จึงมีรายงานจากท่านซาลิมว่าอันนะอิบนะ อันนับนะอุมัรว่าท่านอิบนุอุมัรนะครับ ท่านได้กล่าวกับคนหนึ่งเมื่อเขาจะเดินทาง นะครับท่านบอกว่าอุดนุมินนีเข้ามาใกล้ๆฉัน เข้ามาใกล้ๆฉันฉันจะดูอาอำลาให้กับท่านเหมือนที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยทำกับฉัน และท่านก็อ่านดูอาท่อนนี้นะครับ ซึ่ง สถานะซอฮีฮ์โดยเชคมูฮัมหมัดนาซีรุดดีนอันบานีนั่นเอง นะครับต่อมาครับมาซาตะกูลูอิซารอกิบตะลิสซะฟัร ท่านจะกล่าวอะไรเมื่อท่านขึ้นรถหรือขึ้นพาหนะและก็เดินทาง ดูอาขึ้นรถ หลายคนอาจจะอ่านสั้นแต่อันนี้อ่านยาวครับในตามตัวบทเนี่ย ที่มาจากอิหม่ามมุสลิม ที่ถูกต้องเวลาท่านขึ้นรถให้กล่าวตักบีร3ครั้งอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร หลังจากนั้นให้กล่าวซุบฮานัลลซีซัคคอรลานาฮาซาวะมากุนนาละฮูมุกรินีนะวะอินนาอิลาร็อบบินาละมุนกอลิบูนแต่ยังไม่จบครับ ดุอามีต่ออัลลอฮุมมะอินนานัสอะลุกะฟีซะฟะรินาฮาซาอันบิรวัตตักวาวะมินัลอามัลิมาตัรฎออัลลอฮุมมะฮาววินอะลัยนาซะฟะรนาฮาซาวะตวิอันนาบุอดะฮูอัลลอฮุมมะอันตัศศอฮิบุฟิสซะฟะริวัลคอลีฟะตุฟินอะฮลิอัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะมินวะซาอิสซะฟะรวะกา อาบะตินมันซรวะซูอินมุนกอลับฟินมาลิวันอะฮลิวันวะลัด นะครับ เนี่ย และเมื่อเขากลับมาถึงบ้านให้พูดดังกล่าวนี้กับครอบครัวและก็เพิ่มไปด้วย อายิบูนะตาอีบูนะอาบิดูนะลิร็อบบินาฮามิดูน หะดีษนี้บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมเป็นหะดีษซอฮีฮ์นี่คือดูอา ขึ้นพาหนะและหลังจากที่มาถึงที่แล้วกลับแล้วก็ให้กล่าว อายิบูนะตาอีบูนะอาบิดูนะลิร็อบบินาฮามิดูน เรากลับแล้วเราสำนึกผิดแล้วเราเคารพภักดีต่อพระเจ้าของเราแล้วและเราก็เป็นผู้ที่สรรเสริญต่อพระองค์ นะครับ ต่อมาคำถามต่อมานะครับ มาซายะกูลุลมุซาฟิรุอิซารอากอรยะตันเอาบันดะตันยูรีดุดุคูละฮา ท่านจะกล่าวอะไรเมื่อผู้เดินทางไปเจอเมืองไปเจอตำบลหรือจังหวัดที่เขากำลังจะเข้าและเขาต้องการจะเข้าจังหวัดนั้นเนี่ย มีดูอาเข้าจังหวัดนั้นด้วยหรือเข้าที่พำนักที่ท่านกำลังจะเข้าไปในเมืองนั้น นะครับเราจะกล่าวว่าอัลลอฮุมมะร็อบบัสสมาวาติสซับอิวะมาอัสลันวะร็อบบันอารดีนะอัสซับะวะมาอักลันวะร็อบบัชชยาตีนวะมาอัฎลันวะร็อบบัรริยาฮิวะมาซะไรนะฟะอินนานัสอะลุกะค็อยรฮาซิฮิลกอรยะวะค็อยรอะฮลิฮาวะนะอูซุบิกะมินชัรริฮาวะชัรริอะฮลิฮาวะชัรริมาฟีฮาอีกครั้งนะครับ อัลลอฮุมมะร็อบบัสสมาวาติสซับอิวะมาอัศลันวะร็อบบัลอารดีนอัสซับอิวะมาอักลันวะร็อบบัชชยาตีนวะมาอัฎลันวะร็อบบันริยาฮิวะมาซะรัยนะฟะอินนานัสอัลุกะค็อยรฮาซิฮิลกรยะวะค็อยรอะฮลิฮาวะนะอูซุบิกะมินชัรริฮาวะชัรริอะฮลิฮาวะชัรริมาฟีฮา ซอฮาฮูอันบานีหะดีษนี้ถูกบันทึกและให้สถานะซอฮีฮ์โดยเชคมูฮัมหมัดนาซีรุดดีนอันบานี เป็นถ้อยคำดูอาครับพี่น้องหลายอย่างเป็นดูอาที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับ และสุดท้ายครับ ในวันนี้ ดูอาสุดท้ายที่ผมอยากจะให้กับพี่น้องในซีรีส์ตอนที่11ในวันนี้ มาซาตะกูลอิซานะซันตะมันซิลันมาอินดัสซะฟรีเอาตักยีริน มะกาน ท่านจะกล่าวอะไรเมื่อท่านไปลงพำนักที่หนึ่งที่ใดขณะที่ท่านเดินทางและไปถึงที่พักหรือท่านกำลังเปลี่ยนสถานที่ กล่าวว่าไงครับอากูลุอาอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามาติมินชัรริมาคอลัก อาอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามาติมินชัรริมาคอลักถ้อยคำดุอาว่า ฉันขอความคุ้มครองด้วยกับพระดำรัสแห่งพระผู้เป็นเจ้าอันสมบูรณ์ ขอพระองค์ทรงปกป้องให้พ้นจากความชั่วร้ายที่พระองค์ทรงสร้าง มีรายงานจากท่านเข้าและบินตีฮะกีมท่านได้กล่าวว่าฉันได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันนะซะลามันซิลันซุมมะกอละอาอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามาติมินชัรริมาคอลักลัมยะดุรเราะฮูชัยอุนฮัตตายัรตะฮิละมินมันซิลิฮิซาลิกท่านบอกว่า ใครก็ตามที่ไปลงพำนักที่หนึ่งที่ใดหลังจากนั้นเขากล่าวดูอาท่อนนี้ว่าอาอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามาติมินชัรริมาคอลัก สิ่งดังกล่าวนั้นไม่มีสิ่งใดจะทำอันตรายเขาได้จนกระทั่งเขา ออกจากที่พักดังกล่าวนั้น นะครับ หะดีษนี้บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมหะดีษนี้เป็นสถานะหะดีษซอฮีฮ์นั่นเองพี่น้องครับดูอานั้นพี่น้องสามารถนำไปใช้ได้ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดและทุกครั้งที่ท่านขอดูอาล้วนเป็นความดีที่ได้กับตัวของท่านเอง ตอนนี้ครับถึงช่วงมีม3คำถาม EP ที่11นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการขอดูอา3คำถามเปลี่ยนแนว คำถามของเราวันนี้นะครับพี่น้องสามารถที่จะพิมพ์ดูอา และสามารถที่จะแปลมาได้เลยทั้งหมด3ดูอา 1. ท่านจะกล่าวอะไรเมื่อมีคนมาทำให้ท่านประทับใจให้บอกมาพร้อมความหมาย 2. ท่านจะกล่าวอะไรเมื่อท่านได้เห็นดวงจันทร์หรือจันทร์เสี้ยวเพื่อเข้าเดือน แห่งอันอิสลาม 3. ท่านจะกล่าวอะไร เมื่อท่านจะเข้าตลาด พร้อมบอกความหมายนะครับ อินชาอัลลอฮ์นะครับคิดว่าพี่น้องน่าจะทำได้และไม่ยากมากยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนวะบาเราะกัลลอฮุฟีกุมขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีที่พี่น้องได้ร่วมรับชมรับฟังและก็ช่วยเหลือนะครับฝากติดตามและก็ใครตอบถูกทั้งหมดอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวมีรางวัลให้เจอกันใน EP ต่อไปนะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์